วันนี้เรามาทำเครื่อง เวฟหนึ่งสองห้าปลาวาฬนะครับ นี่ อันนี้เปลี่ยนถ้วยคาร์ด ย้ำคาร์ดใหม่ครับ แล้วก็ คว้านเสื้อสูบครับ แล้วก็วาล์วไอดีวาล์วไอเสีย อันนี้ก็เปลี่ยนวาล์วไอดีไอเสียเรียบร้อยแล้วครับ นี่รอประกอบ ตัวนี้ก็ย้ำใหม่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ มีถ้วยด้วยครับ ถ้วยก็ย้ำใหม่แล้ว อันนี้ช่างกำลังเรียงแหวนอยู่ครับ นี่ลูกสูบใหม่ นี่ ช่างแผนนะครับ ทำความสะอาดเสร็จแล้วครับเนี่ยรอประกอบครับนี่อุปกรณ์พร้อมครับ นี่โซ่ราวลิ้น ยางกดยางกลิ้งครับ นี่ครับตอนนี้เราก็ประกอบเสื้อสูบแล้วครับ นี่ลูกใหม่
เออโทรศัพท์ไอ้โด่งอยู่ไหน
ทำการประกอบเสื้อสูบแล้วครับ นี่เอาเสื้อสูบ โซ่ราวลิ้นเอาเข้าไปครับเนี่ย ประกอบโดยช่างผู้ชำนาญการครับ อุปกรณ์พร้อมทุกอย่างแล้วครับทำเสร็จหมดแล้ว รอแค่ประกอบ อันนี้ก็จะเป็นสปริงตัวกดโซ่ครับตัวดันโซ่ครับ นี่อยู่ด้านล่าง มันจะมาทำการกดกับตัวนี้ครับนี่ ดันตัวนี้ปุ๊บกดโซ่ตรงนี้ นี่เราก็ทาประเก็น ฝาบนครับ นี่ กาวดำครับ
อ่ะทายดี
นี่ครับใส่ประเก็นลงไปแล้วครับ อันนี้ก็วาล์วเปลี่ยนใหม่ครับผมปาดบ่าวาล์วใหม่ นี่ ใส่ประกบลงไปครับ นี่
เห็นขึ้นบ้านมันสิบกว่าบาท
นี่ครับ ยึดน็อตใส่แหวนรองแล้วก็ ใส่น็อตขันเข้าไปครับ นี่ครับขันน็อตเสร็จเรียบร้อยแล้วครับต่อไปก็ตั้งวาล์วครับนี่ นี่ก็มาประกอบแผ่นคลัตช์ครับ นี่เบิกคลัตช์ใหม่ ประกอบแผ่นคลัตช์เราก็ต้องชโลมน้ำมันด้วยครับ เดี๋ยวแผ่นคลัตช์ไหม้ครับ เพราะกว่าน้ำมันจะขึ้นไปหล่อเลี้ยงแผ่นคลัตช์ก็ใช้เวลานานอยู่ครับ อันนี้เราก็เรียงแผ่นคลัตช์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ใส่สปริงครับ อันนี้สปริงคลัตช์นี่ใส่สปริงเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ใช้ตัวนี้ไปกดครับ
น้ำมุยเลยต้องจัดให้ใหม่เลยเอาแบบทนๆแบบทุกวันเนี้ย
นี่ครับ ใส่ยึดน็อตเรียบร้อยครับ
ไปทำช่างแรง
นี่
ก็ไปซื้อน็อตอยู่ประเสริฐให้ที่เพิ่มตัวละห้าบาท
นี่ครับ ประกอบชุดคลัตช์เรียบร้อยแล้วครับนี่ต่อไปก็จะเอามาใส่ตรงนี้ครับ
เออโน่นอยู่ประเสริฐ เป็นน็อตเหล็กๆด้วยไอ้มันคนละเกลียว
ถ้วยคลัตช์นี่ตอนนี้ก็เจ้าเวฟปลาวาฬก็ประกอบเสร็จแล้วครับ นี่เรียบร้อยแล้ว ประกอบเครื่องทำเครื่องเรียบร้อยแล้วครับ เหลือประกอบชุดสีครับ อันนี้เสียงเครื่องครับ เงียบมากครับ ได้ยินแต่เสียงหัวฉีดครับ อันนี้จะเป็นงานลูกค้ารอเอาเลยครับ งานด่วนครับ ช่างปลายจัดให้ครับ